คุณต่อ
สนุกมากครับ
อยากเจออีกไหมคะแก๊งนี้อยากเจออีกไหม
เอาจริงนะแม่งปีนี้แม่งเป็นปีใหม่ที่กูแบบสนุกเหี้ยๆเลย
แทน เดี๋ยว
โอ้โหประทับใจมาก
แทน
ใช่
ตั้งแต่ Welcome Drink
มันเป็นประสบการณ์ดีๆครับผม
มานี่ก่อน มานี่ด้วย
ที่ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ
มาจบ
อ๋อ
สนุกสนุกเพื่อนที่ใส่ดีแบบนี้
แล้วไม่ต่อทำอย่างนี้เหรอคะ
ไม่ภูมิใจที่เพื่อนแบบไปขั้นหนึ่งแล้ว
ตั้งแต่เย็นผมยังไม่ได้ทำอะไรคุณเลยมีแต่อีสองตัวเนี่ย
เฮ้ย
อีตัวนี้ตัวแรกเลยมันเล่นให้เมียคุณเข้าใจผิด
เฮ้ย
ไอตัวนี้ตัวแม่งสร้างบารมีด้วยกันแบบว่า
ไม่
แม่งลดเปอร์เซ็นต์ให้ทั้งร้านอ่ะกูอยู่เฉยๆเลย
ไม่เคยไม่เคย ไม่เคยไม่เคยผมไม่เคยเป็นคนอย่างนั้น
เดี๋ยวคราวหน้านะถ้ากลุ่มนี้มากูเคลียร์รีสอร์ทรอเลย
ทำไมอะคะ
ให้ปิดอย่าให้แขกคนอื่นเข้า
แล้วเดี๋ยวกูเลี้ยงฟรีข้าวเช้ากับวันเย็นเลย
เฮ้ยพูดจริงเหรอครับ
ให้รีบๆไปเหรอคะ
เพราะว่า ไม่ให้เพราะตอนเย็นเดี๋ยวแม่งอ้วกคืนกูหมดนะ
พูดจริงเหรอครับ เอาเลยเว้ยโทรหาแม่ก่อนแป๊บนึง
เฮ้ย
ญาติพี่น้องแม่งมาขนแม่งมาหมดเลย
มึงเนี่ยตัวดีสุดละมึงเนี่ย
แต่พี่น้องมึงต้องเล่นเกมนี้ทุกคนนะ
เย็ดโด
กูแม่งกระจายความเสี่ยงแม่งหมดอะ
ใจคนเสีย
เป็นไงบ้างคะคุณเต้ยคะวันนี้มาสังขะ
เฉยๆอ่ะ
นี่
ถามซิว่าโดโซอร่อยไหม
ดูโสอะไรไหมคะ พอดีพี่กบฝากมาถาม
เฉยๆกลับห้องแล้วขออ้วก
ตอนนี้แม่งรู้สึกว่ากูเกลียดภาษาญี่ปุ่นมากเลย
ทำไมอะครับ
มั่นใจจัดอะพี่จำภาพส้มอยู่เลย นี่วางลงมาอ้าว
ผมอยากพูดว่าพ่อมึงตายภาษาญี่ปุ่นมากเลย
แบบก็ ถามหาติ
ตอนนี้
เพราะ จอย
ไอ้สองตัวนี้ตะกี้มันก็ไพ่คู่นะ
โอ้ใช้คำว่าผมตาย
เดี๋ยวก็ผ่าเดี๋ยวพ่อมึงก็
พ่อมึงตายภาษาญี่ปุ่น
เดี๋ยวพ่อมึงก็มาจากทองผาภูมิหรอกเนี่ย มาชวนไปขุดทองไปทางรถไฟเลย
เออเขาอยู่กันมาหลายมาเป็นร้อยปีแล้วเนี่ย
เฮ้ยผมเปล่า
แหมหน้ามึงอะเขาจำได้
วาเลเจีย
ใช่
ขุดตัวขุดทองญี่ปุ่น
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยกูกลับห้องก่อนแล้วกูว่าเริ่มไม่ดีแล้วเนี่ยเจ้าถิ่นเขายังเล่นขนาดเนี้ยเฮ้ย
กูไม่รู้กูไปนอนบ้าน
ขอโทษ
นี่
กู
นะครับ
ก็ยังเพลินกับการถ่ายยัง
เมื่อกี้ขำๆครับขอโทษครับ
ขอโทษภาษาญี่ปุ่นด้วย
เดี๋ยววันนี้เขามาแบบขำๆ
อันนี้ก็โตโกไซมาชิกะ
อันนั้นขอบคุณถุย
เฮ้ย
ขอโทษเฮ้ย
โดนแน่นอน
โดนแน่มึงเอ้ย ว่าแม่งมาเยอะกว่าเดิมอีก ทีนี้แม่งตบเท้ากันมาเป็นกองทัพแบบเคลียร์เองแล้วกัน
มาแน่นอน
จะอยู่ไปที่เจ้าถิ่นหน่อยจะอยู่เคลียร์ไหมครับ
ศาลยังไม่ได้ขึ้นเจ้าที่ยังไม่ได้เชิญมาเลย
ไม่รู้หรอกขอโทษครับ
กูว่าวันนี้โกบุรีแม่งมาหาแม่งแน่
ขอโทษครับคุยกับพี่ผมก่อนค่อยมาหาผม
เฮ้ย
ใครเป็นพี่มันวะ
อยู่บางนา
เราพี่น้องพี่
กูไม่เคยสั่นว่าเรื่องกินพี่น้องใครกูบินเดี่ยวได้ตลอดเว้ยกูเจ็บกูเจ็บคนเดียวเว้ย
คือกูอยู่ใกล้ไงเขามาหาเมื่อไหร่ก็ได้แต่มึงอยู่ไกลเขามาหาก่อนเลย
อ๋อเหรอ โอ้โหเป็นทางออกที่แบบแม่ง
ตายแล้วแม่ง
แสบหลังที่เป็น
ที่รัก
ค่ะ
พอแล้ว
เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินแล้ว
เอาจริงๆนะเว้ยกูว่าเขารู้เว้ยว่าใคร